จังหวัดชุมพรคือประตูสู่ภาคใต้ เป็นหัวเมืองหน้าด่านในครั้งอดีต มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ ป่าไม้ ทะเลชายฝั่งอ่าวไทย เป็นสถานที่พักผ่อนและสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ ได้รับการขนานนามว่า หาดทรายสวยสี่ร้อยลี้ โดยมีคำขวัญประจำจังหวัดชุมพรว่า ประตูภาคใต้ ไหว้เสด็จในกรม ชมไร่กาแฟ และหาดทรายรี ดีกล้วยเล็บมือ ขึ้นชื่อรังนก
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดชุมพรค่ะ จังหวัดชุมพรเป็นประตูสู่ภาคใต้ จังหวัดชุมพรมีประวัติศาสตร์ยาวนานค่ะ หลายๆท่านอาจจะคิดว่าจังหวัดชุมพรเป็นเพียงเส้นทางผ่านที่ใช้สัญจรเดินทางลงสู่ภาคใต้ แต่จริงๆแล้วจังหวัดชุมพรมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และธรรมชาติ และวันนี้ค่ะเราจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมจังหวัดชุมพร จังหวัดที่ขึ้นชื่อว่าเป็นประตูสู่ภาคใต้ค่ะ
แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับน้องไอติม
ที่นี่คือศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปกราบสักการะเสด็จเตี่ยกันเลยดีกว่าไหมครับ
โอเคค่ะ เชิญด้านในเลยค่ะ
ถ้าเราสักการะเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จะพาน้องไอติมไปเที่ยวเขามัสซี
ของที่อยู่ใกล้ๆศาลกรมหลวงใช่ไหมคะพี่ก๊อฟ
อยู่ไม่ห่างไกลจากที่นี่ครับเพียงสิบนาทีเท่านั้น เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับน้องไอติม
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมเขามัสซีจังหวัดชุมพรกันค่ะ
ไปกันครับ
และที่นี่ค่ะคืออีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัดชุมพร ที่นี่เขามัสซีชุมพรค่ะ เป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชม หากใครมีโอกาสได้เข้ามาจังหวัดชุมพรอย่าลืมแวะมาที่นี่กันนะคะ
จุดชมวิวเขามัสซี ตั้งอยู่ที่ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวดังของชุมพร ที่มีบรรยากาศสบายๆ และสามารถชมได้ทั้งพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก เป็นจุดชมวิวที่สวยงาม สามารถชมวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศา เห็นทั้งเกาะเล็กเกาะใหญ่และเรือประมงที่ปากน้ำชุมพร พร้อมทั้งยังได้สักการะ องค์เจ้าแม่กวนอิม ปางมหาราชลีลา นอกจากนี้ยังมีร้านกาแฟถ้ำสิงห์เปิดให้บริการนั่งจิบกาแฟนั่งชมวิว
ที่เที่ยวกันมานะครับ พี่ก็เริ่มหิวแล้วครับน้องไอติม
เดี๋ยววันนี้เราจะมาฝากท้องกันที่นี่ค่ะ ผัดไทยบ้านหมอแต๋วที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องผัดไทยค่ะพี่ก๊อฟ
โอเค
เดี๋ยวเราจะพาไปชิมกันค่ะว่าอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า
ได้ไปกันเลยครับ
เอาละค่ะ ผัดไทยถาดนะคะ
ไม่ทราบว่ามีเปิดให้บริการวันไหนบ้างครับ
เปิดใช่ไหมคะ เปิดให้บริการตั้งแต่วันจันทร์เดี๋ยวนะคะ วันจันทร์วันอังคาร ส่วนมากวันพุธเนี่ยจะหยุด เก้าโมงเช้าเนี่ยก็เริ่มจะทานได้แล้ว แล้วก็เอ่อปิดห้าโมงเย็นค่ะ
อืม ครับอร่อยมากๆเลยนะครับ แล้วไม่ทราบว่าน้ำประปาเนี่ยมีส่วนในการทำธุรกิจของผัดไทยหมอแต๋วยังไงบ้างครับ
โอ้โห บอกได้เลยนะคะว่าถ้าไม่มีน้ำเนี่ยไม่สามารถที่จะเกิดร้านอาหารได้เลยนะคะ
แล้วทางแอปพลิเคชันน้องไอติมมี
เอาตอนตอนนี้ค่ะ ในส่วนของการชำระค่าน้ำอะค่ะ
ค่ะ
คุณหมอแต๋วชำระผ่านทางช่องทางไหน
ปกติเนี่ยลูกสาวก็จะไปจ่ายที่เอ่อสำนักงานสำนักงานประปานะคะ ซึ่งบางทีก็เลยนะ ยุ่งยุ่งก็เลยไป
นะคะเป็น พี ดับเบิลยู เอ Plus Lite ค่ะ เป็นแอปพลิเคชันในการชำระค่าน้ำเนี่ยค่ะ
ค่ะ
คุณหมอเข้าไปทางนี้ชำระค่าน้ำ
อืม อืม
อ่าแล้วก็เพิ่มเลขที่ผู้ใช้น้ำกดเลขที่ผู้ใช้น้ำแล้วก็เพิ่มที่อยู่ได้เลยค่ะ
แล้วเลขที่ผู้ใช้น้ำเนี่ยเอามาจากไหน
เอ่อเราสามารถตรวจสอบจากใบแจ้งหนี้ของคุณหมอได้เลยค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็สามารถชำระผ่าน บาร์โค้ดและ คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ
อืม
เที่ยวของจังหวัดชุมพรนะครับ สะพานชมกวาง
ที่นี่นะคะเราสามารถให้อาหารกวางแล้วก็เที่ยวชมบรรยากาศยามเย็นเนี่ยคนจะเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมบรรยากาศกันค่ะ
ตามมาเลยครับ
โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามแนวพระราชดำริ ถูกพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ มีการสร้างสะพานแขวนให้นักท่องเที่ยวศึกษา ถ่ายรูปพักผ่อน ซึ่งที่นี่ได้รับความสนใจแก่นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก
คะบ่ายแล้วอ่ะอยากกินกาแฟสักแก้วหนึ่งมีที่ไหนแนะนำไหมคะ
ดีเลยครับน้องไอติม ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนนินเขียวนะครับ ซึ่งเป็นร้านกาแฟที่ขึ้นชื่อของจังหวัดชุมพร ลองตามมาชิมกาแฟและชมสวนสละกันเลยครับ
ได้เลยค่ะ
ไปเลยครับ สวัสดีครับ
ตอนเนี้ย
อ๋อ นี่คือร้านสวนนินเขียวนะครับท่านผู้ชม แล้วไม่ทราบว่าตอนนี้ใช้น้ำประปาอยู่หรือเปล่าครับผม
ใช้น้ำปลาอยู่ครับ ใช้แต่วันแรกที่เปิด ตอนนั้นมันมีปัญหาว่าที่นี่มีปูนา เจาะบาดาล
ครับ
แล้วก็มาใช้เราไม่ได้
แล้วคุณภาพน้ำประปาที่ใช้เป็นยังไงบ้างครับ
ใช้ได้ครับ ผมก็จะมาผ่าเครื่องกรองอีกรอบนึง ครับ เพื่อจะมาใช้กับเครื่องกาแฟ มันก็ต้องกรองละเอียดอีก ผมก็มาน้ำใสอยู่แล้ว
ครับ
ผมก็มากรองหยาบไปกรองละเอียด ไปกรองเข้าเครื่องกาแฟรอบนึง
แล้วทางที่นี่มีการชำระค่าน้ำยังไงบ้าง
ก็จะจ่ายผ่านแอปครับ
ผ่านแอปพลิเคชันรบกวน
ใช่ครับ ตัว พี ดับเบิลยู เอ นะฮะ
พี ดับเบิลยู เอ Plus Lite สะดวกไหมคะลูกค้า
ครับ สะดวกครับ มันก็สามารถดูประวัติย้อนหลังได้ว่าเราเดือนที่ผ่านมาจ่ายยังไงบ้าง ครับ
สะดวกครบจบในแอปเดียวเนาะ
ใช่ครับ
ใครที่แวะผ่านแวะเวียนผ่านมาก็สามารถมาเลือกชิมเลือกซื้อกันได้ที่สวนนินเขียวนะครับ
อ่า และชิมได้ครับ มีทั้งเป็นแพ็กเกจอ่ามีทั้งแกะพร้อมรับประทานเป็นของฝากเรามีหมดครับ
สวัสดีค่ะลูกค้าพอดีมาจากประปาชุมพรนะคะมาแนะนำแอปพลิเคชันตัวใหม่ค่ะเป็น
สวัสดีค่ะ
พี ดับเบิลยู เอ Plus Lite นะคะลูกค้าเอ่อเดี๋ยวสะดวกเพิ่มแอปพลิเคชันไปเลยไหมคะ
ได้ค่ะ
จะได้เพิ่มเพื่อนให้
อันนี้เพิ่มยังไงคะ
ค่ะเดี๋ยวเข้าไปในเอ่อ App Store หรือ Play Store นะคะแล้วก็ดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ ค่ะ พี ดับเบิลยู อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะเป็นหน้าแอปพลิเคชัน พี ดับเบิลยู เอ Plus Lite ค่ะอันนี้จะรวมทุกบริการของการประปาส่วนภูมิภาคนะคะก็คือสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบค่าน้ำชำระค่าติดตั้ง ประสานมาตรนะคะแล้วก็แจ้งบริการ ท่อแตกท่อรั่วก็ได้นะคะอันนี้ครบทุกบริการจบในแอปเดียวเลยค่ะ
การประปาส่วนภูมิภาคสาขาชุมพรนะคะมีการบริหารจัดการน้ำประปายังไงบ้าง
ได้เลยครับครับในส่วนของการประปาส่วนภาคสาขาชุมพรนะครับ เรามีระบบ SCADA กับระบบ ดี เอ็ม เอ ครับ ซึ่งระบบ SCADA เนี่ยน้องๆในสายงานผลิตนะครับ จะสามารถควบคุมดูแลระบบการจ่ายระบบผลิตนะครับ โดยที่ว่ามีพนักงานเข้าเวรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับทำให้ลูกค้าที่ใช้น้ำของการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยสามารถเชื่อมั่นระบบการจ่ายการผลิตขั้นตอนทุกอย่างนะครับ เราใช้ระบบ SCADA ซึ่งสามารถตรวจสอบและก็ควบคุมได้ครับ ถ้าเกิดว่ามีกรณีฉุกเฉินหรือว่ายังไงเนี่ยครับ น้องที่อยู่ทางสายงานผลิตเนี่ยเขาจะโทรไปบอกสายงานบริการว่าตอนนี้ครับระบบของเราเนี่ยจ่ายน้ำเกินเกินพิกัดที่เราเราจ่ายไปแล้วครับ อาจจะมีปัญหาเนื่องจากท่อแตกผู้ใช้น้ำเปิดการใช้น้ำเยอะอะไรแบบนี้ ซึ่งเราจะประสานกับทางสายงานบริการ สร้างความเชื่อมั่นได้เลยครับว่ากปสาขาชุมพรนะครับไม่มีผลกระทบต่อระบบการจ่ายเลยครับ